ตอนที่อยู่เฉยๆไม่เป็นยืนอยู่สมมติยืนอยู่10 คนก็ไม่เป็น แล้วเอาสมมติถึงที่ผมพูดเอาละมันจะเริ่มใกล้ๆถึงเรามันจะตื่นเต้นตอนใกล้ๆถึงเรา ครับ
อ้าวก็นั่นแหละก็พอคุณเริ่มจะทำอะไรคุณก็จะรู้สึกกดดันไง
ครับ อ๋อ ครับ
นะจะต้องทำให้ดีเหมือนกับสมัยเด็กๆที่พ่อแม่
ครับ
กดดันคุณไว้นะฮะตอนที่คุณไม่ต้องทำอะไรคุณก็เฉยๆสิใช่ไหมแต่พอจะต้องทำอะไรไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่สำคัญ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อะไรก็ตามที่สำคัญอย่าว่าแต่เรื่องพูดเลยถ้าคุณทำอะไรแล้วมีคนมาจ้องมอง
ครับ
ทำอะไรแล้วมีคนมาดูคุณก็จะเริ่มประหม่า
ใช่ใช่
จริงไหมครับมันไม่ได้แค่เรื่องว่า
ครับ อืม
พูดอย่างเดียว
ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องขึ้นเวทีใช่ไหมอะไรก็ตามที่สำคัญอะไรก็ตามที่
อืม
ในบางรายถ้าคุยกับคนแปลกหน้า
ครับ
คุณเป็นไหมครับ
คนแปลกหน้าคุยพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับ
พูดบนเวทีกับคนแปลกหน้าเป็นเลย
ครับพูดบนเวทีไม่ได้เลย
พูดเวทีกับคนที่สนิทสนมคุ้นเคย
ก็เป็นเหมือนกันนะครับ
อ้าวนั่นแหละเห็นไหม
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการเหล่านี้ก็เกิดจากที่วัยเด็ก พ่อแม่
อืม
เห็นว่าเป็นลูกคนโตแล้วก็กดดันคาดหวัง
ครับ อืม
นะคุณจะต้องทำดีทำให้ถูกต้องจะต้องเป็นตัวอย่างอะไรอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ ครับ
นะ แล้วเราก็เป็นมาแบบนี้
ครับ
มีอะไรถามเพิ่มเติมครับ
น่าจะยังไม่มีครับอาจารย์ตอนนี้ครับ
นะโดยไม่จำเป็นที่ คนที่บ้านพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นน้องๆก็ไม่ได้เป็นน้องสี่คนไม่เป็นเลยคุณเป็นคนเดียวเอาถูกต้องแล้ว
ครับ เราอาจจะแปลคนเดียวได้ใช่ไหมครับ ครับ
นะเพราะบางบ้านมาถามผมเนี่ยเห็นไหมลูกห้าคนทำไมนิสัยไม่เหมือนกันนะอย่างที่ผมตอบไปแล้วนะหนึ่ง
ครับ
ก็ลูกคนโตก็กดดันมากนะพ่อแม่ก็ไม่เคยมีลูกเหมือนกันมีลูกครั้งแรกก็มีความกดดันสูงก็คาดหวังลูก
ครับ
วางแนวทางชีวิตให้นู่นนู่นนี่นี่พอคนที่สองปั๊บอ้าวเหนื่อยจากคนแรกมาแล้วก็เลยผ่อนปรน กับคนที่สอง
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เหมือนกันคนที่สองก็มักจะเป็นเด็กมีปัญหาเหมือนกัน
ครับ
นะในบางบ้านนะอย่างที่เขาเรียก Wednesday Child
ครับ
นะครับเพราะว่าอะไร ไปเผลอลูกคนแรกหมดพอคนที่สองก็ไม่เห่อตั้งท่าจะเลี้ยงดูกันให้ดีให้เรียบร้อยดันมีคนที่สามโผล่มาพอคนที่สามโผล่มาปุ๊บความรักความการดูแลเอาใจใส่มาโยนใส่คนที่สามหมดเลย
ครับ
คนที่สองก็โอ๊ยอะไรเนี่ยทำไมน้องได้ทำไมฉันไม่ได้โอ้ อะไรแบบนี้
ครับ
นะก็จะเป็น Wednesday Child พอถึงคนที่สี่ปุ๊บ พ่อแม่มีลูกกันมาตั้งสามคนแล้วหมดแรงแล้วแถมพอมีลูกคนที่สี่เริ่มจืดจาง
อืม ครับ
เริ่มไม่รักกัน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
คนนี้ก็จะเป็นเด็กมีปัญหาเพิ่มมากเข้าไปอีกเพราะว่าเป็นเด็กขาดความอบอุ่นมากขึ้นเพราะว่าพ่อแม่ไม่รักกันแล้ว
ครับ ครับ
นะพอคนที่ห้าพ่อแม่แยกทางกันพอดี
อืม
ลูกห้าคนนิสัยไม่เหมือนกันสักคนเดียว
ครับ
โดยพ่อแม่คู่เดิม
ครับ
นะฮะ